ดูไหล
อุ้ยอุ้ยหลังหลังหลังมึงเห็นไหม
คนลุก ลอยมาใหม่
Chapter one อยู่ไหนวะ
เนี่ยนะเห็นกูกระโดดไหม
อ๋อเห็น
2 วิค่อยเข้านะ2 วิมึงเห็นเลข2นี่ไหมถ้าเป็น2 วิมึงพุ่งเข้ามาเลยนะ
โอเคโอเค
มึงปรับเมาส์
ได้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 
มึงสามารถเลื่อนเมาส์ไปสุดๆให้เป็นโหมด FPS ได้นะ
5 4 3 2พุ่งไปพุ่
ไป
ไป
งไปพุ่งไป
ไปแล้ว ฮัลโหล
ไหนวะยังไงต่อวะ
รอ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 
รอ
เล่นไม่เป็นนะ
อุ้ย
โอ้ยเชี่ย
โอ้โอ้
ที่นี่มันที่ไหน
เฮ้ย
โอ้ลิเชต
ไฟฉาย ไฟฉาย
เฮ้ยอย่าห่างจากกู
มีไฟฉายอันเดียว
ไฟฉายคน
ลาควา อะไรอะ
อ๋อเนี่ยกดชิปเพื่อวิ่ง
ลาควายีน่าลาควายีน่า
กดได้ไหม
ประตูล็อกว่ะเราต้องหาทางอื่นเ
ตู้ล็อก
โอเค
ข้ายิม ประตูล็อกเถอะเอ้ย
งั้นเอางี้ไหมพวกเราจะแยกกัน
แยกท่อ เกมผีเหี้ยอะไรแยกวะ
อะไรอะไร
ก็เบื่อในหนังไงเนี่ย
มึงไม่เห็นอ้าวหนังผีมันจะแย่ได้ไงไอ้พวกนั้นมันโง่บอล
อ๋อ
เล่นหนังผีมันโง่อย่าไปเชื่อมัน
อ๋อในหนังคือ
ปอน
เออ
ไอ้บอลมึงเอา
มา
เนี่ยบอล
ยิมภาษามาเล่นด้วยเนี่ย
ตายตายนั่นเนี่ย
เรามาสี่คนไงพับจีไงเรามาสี่คนเฮ้ย
เฮ้ยประตูเฮ้ยมีเลือดเลือด
เฮ้ยปอน
รอยเท้าเลือด
โอ้ปอน เลื่อนมึงเปล่า
เฮ้ย
เนี่ย
โอ้ปอนแมวมีตาปอนแมวเรืองแสง
เฮ้ย แมวแมว ในนี้อาจจะมีอะไรให้เปิดก็ได้นะใครจะไปรู้เฮ้ยใครปิด
<chuckles>
เฮ้ย
ว้า
ว้ายแกจะออกไปไหนกัน
เฮ้ยเปิดไม่ได้ เฮ้ย เปิดเปิดที
เฮ้ยเปิดไม่ได้ปอนเปิดไม่ได้ปอน
ขวา เปิดไม่ได้ปอนเปิดไม่ได้ปอน
ปอนเปิดไม่ได้
พวกมึงบังประตู
ไง
ตามรอยเท้าไป เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 อะไรวะ
อะไรอะไรอะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เหี้ยเสียงอะไรปอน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 หันหลังปอนหันหลังปอนนะ
ไม่มี
อะไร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 บอลอะไร
เสียงอะไรไม่รู้เฟรม
เฮ้ยเหี้ยเสียงอะไรไม่รู้เฟลได้ยินไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
ไหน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 
มึงไม่ได้ยินเหรอ
ก็กูอะเป็นคนคลิกไม่ได้ยินเหรอเนี่ยเนี่ยกูเองเนี่ย
อ่ะ
ไอ้เหี้ย
อ้าว มึงอ่ะ
หัวใจจะวาย
ตกใจอะไรตกใจอะไร
ไอ้เหี้ย กูดูว่าเสียงคนเดินอย่างเหี้ยเลย
เฮ้ยพวกมึงไปไหนอย่าปล่อยกูคนเดียวกูขนลุกหมดแล้วเนี่ย
ไปไหนไปไหน
กูกลัวผี
เฮ้ยกลับไปที่เดิมทำไมนี่มันทางที่เรามาไม่ใช่เหรอ
อ้าวมันไม่ได้ไปห้องแรกเหรอ
เฮ้ย
อะไรอะ
โอ้
เดี๋ยวไม่มีอะไร
โห
เฮ้ยอะไรอะไร
บอลกูตกใจเหี้ยอะไรสะดุ้งหมด
โง่
ทะลุมันทะลุได้มันทะลุได้
เนี่ยปอนเยี่ยวเลยบอลเห็นไหม โอ้
เฮ้ยนี่ไงนี่ไปปอน
เฮ้ย
โอ้เปิดได้โอ้
อ๋อประตูแรกไง
เฮ้ย ต้นไม้แดง
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไร
อะไรวะทำไมต้นไม้มันเป็นอย่างนั้นน่ะ มิติลึกลับเหรอ
เฮ้ยกู
ทำไมกูได้ยินเสียงแปลกๆวะ
เฮ้ยเพลงมาปอนเพลงมาเพลงมันโหมโรง
มันมีให้วิ่ง
มันโหมโรง
มันมีให้วิ่งแปลว่ามันต้องมีให้หนี
มันโหมโรง
มองดูรอบๆมองดูรอบ
มันโหมโรมแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ๆบอกว่าอะไรอ่ะ
มันเป็นรูป
โอ้ทำไมรูปน่ากลัว
ผี
เฮ้ย
รูป
ญี่ปุ่น
ปอน
น่ากลัว
ผีญี่ปุ่น
ผี
ขนลุก
อย่าลืมดิเกมนี้มันเป็นบล็อกนะเว้ย
ปอนแต่ตอนนี้
โอ้ครับ
ผีอาจจะเป็นบล็อกก็ได้นะ
เออผีเป็นบล็อกไง
เป็น roblox
ใช่กูกลัวมากเลยตอนนี้
<chuckles>
อุ้ย
เฮ้ยอะไร
เปิดประตูเข้ามา
กูเปิดประตูให้ปอน
เฮ้ยมีอะไรไม่รู้อ่ะพวกมึงอ่านได้ไหมกูอ่านไม่ออก
น้ำ
เฮ้ยเฟ
she right to เฮ้ยใครร้องไห้
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร
อย่าอยู่ใกล้กูอย่าอยู่ใกล้กูกูหันหลัง
เฮ้ยปิดประตู
อย่าปิด
กูหลังแล้ว
ทำเหี้ยอะไร
ประตูอย่าปิดประตู
ปอนปิด
ปิดประตูไอ้จะออกข้างนอกไอ้ปอนปิดประตู
อย่าเลย
เฮ้ยอย่าดิอย่าเล่นอย่างนี้
เฮ้ยมัน
เฮ้ย
ปอนเข้าไปดีเข้าไปดู
เดี๋ยวมึงเข้ามาด้วยดิพวกมึงอย่าทำอย่างนี้
เข้าไปแล้วเข้าไป
กูขอร้อง
กูห้องแรกมึงห้องสุดท้ายไอ้ปอนไป
เออ
เฟรมห้องกลาง
กูห้องนี้กูห้องเองเอ้ยกูเอา
ใครเจอ วายปอนวาย
กูห้องนี้เองกูขอห้องนี้
ปอนวายปอนห้องสุดท้ายปอนวายขอปอน
กูขอห้องนี้
ปอนเฮ้ยแต่มันเปิดไม่ได้อะมันเปิดยังไงอะ
มันให้เดินทะลุเข้าไป
เชี่ยสนุก
เฮ้ยกูกลัวกลับไปสำรวจที่อื่นก่อนไหมไปสำรวจที่อื่นก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมา
เฮ้ยปอน ไม่มึงเดินไปมึงเดินทะลุห้องท้ายไปเลยไม่มีหรอก
กลัวหลังได้ไหม
มันเป็นแค่เสียงมันเป็นแค่เสียง
ปอนไป ปอนไป มึงพุ่งเข้าไปกูพุ่งเข้าไป
หนึ่งสองสามไป อ้าวไม่มีด้วย
ไม่มีไม่มีไม่มี
เอาไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ไม่ได้เตือนไง
มันเขียนว่าชีเอลป่ะ
มันบอกว่า ชีเอล มันอ่านว่า
ชีเซล ชีเซล
ฉันต้องการ I want you
งั้นเราออกไปด้านนอกเลยไหม
เอ้ยรอกูก่อนกูใส่ที่คาดผมก่อนเดี๋ยวก็ดีเอ้ย
ที่คาดผมอะไรไม่มีที่คาดผม
เออที่เออมึงไม่มีผมกาย
ไอ้เหี้ยในชีวิตจริงที่
โล้นเนี่ยหัวโล้น
หัวโล้นนี่อะไรเดี๋ยวก่อน
อุ้ย
เฮ้ยปอนโอ้โห
เปิดก็มีเสียงเลยบอล
เข้าไปดิปอน
เชี่ย
ปอนเข้าไป
กระเป๋า
ไปเข้าไปเข้าไป
กระเป้
อุ้ย เฮ้ย โอ้
เป้
อย่าปิดประตูนะปิดประตูไกลเผื่อไว้วิ่งไงปิดประตูเผื่อ
โรงเรียน โรงเรียน มีล็อกเก็ต เป็นโรงเรียน
ล็อกเกอร์ไอ้สารล็อกเก็ต
เออล็อกเก็ต
อะไรอะไร
บอลเห็นอะไรบอลเห็นอะไรบอลเห็นอะไรไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวกูกูเห็นกูเห็น
เออเราดีกู เฮ้ย
เฮ้ยปอนอะไรแสงแสงเมื่อกี้วะ
มันแค่เสียง
แสงไฟเมื่อกี้ เฮ้ยปอนกูเห็นแสง
กูได้ยิน
เหมือนผีกระสือเลยเมื่อกี้อะ
จริงเหรอกระสือเฮ้ย
เออมันวาร์ปเลยหน้ามึงอุ้ย
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
โอ้ ห้องเรียน โอ้
เฮ้ยกุญแจ
ปอนดูหลังให้กูหน่อยปอนปอนดูหลังให้กูดูหลังให้
กุญแจ อุ้ยอุ้ยหลังหลังหลังมึงเห็นไหม
เฮ้ย โอ้ย ขนลุกขนลุก
มึงเห็นไหม ทำไมดีทำไมดีมีเสียงด้วยเพลงอย่างนี้
เก็บกุญแจมาเก็บไม่ได้
ไม่
เฮ้ยทำไม
โอ้เก็บไปแล้ว
ผม
เฮ้ยทำไมเสียง
กูได้กุญแจแล้วกูได้กุญแจแล้วกูได้กุญแจแล้ว
แล้วกุญแจแล้วทำไงต่อเฮ้ยเฮ้ย
มันโหมลง
มันวิ่งแล้วเนี่ยปอนทำไงทำไง
มันโหมลงไม่รู้ ปอน
กูหันหลังเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
กูหันหลังแล้วปอน
ทำไงดีมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น
กูหันหลังกับมัน ทำไงกับมันกูหันหลังแล้ว
หันหน้าเข้าแพง
ผีไม่ได้เป็นบล็อกดิ
ไม่มีอะไรวะ
โอ้ โอ้เงียบแล้ว
ผีไม่ได้บล็อกเหรอ
โอ้ผีไปแล้วเป็นบล็อก ปอนไปก่อนดิปอนไปก่อนดิ
เฮ้ย
ไปก่อนดิเดี๋ยวกูตามอยู่ตามอยู่
เฮ้ยถ้าเมื่อกี้เรา
เฟรมกูขออยู่ตรงกลางเพื่อน
เฮ้ยเหี้ยใครเปิดประตู
เฮ้ยไม่เปิด
ปอนคนแรกปอนคนแรก
ไปดิไปดิปอนไปดิ แต่โอ้ปอนเปียโนปอนโจลูโน่
เฮ้ยเปียโน
ฝันตึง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 โอ้ฝันของนาย โอ้ประตูที่ใช้ไม่ได้แล้ว
ไอ้เหี้ยเสียงมาละ
มึงเห็นตรงสุดทาง
มาละ
โอ้โหโคตรมืด
บ่อน้ำป่ะ โอ้
อุ้ยกูเห็นอะไรเล็กๆตรงนู้นน่ะ
น้ำตาไหลแล้ว
เราต้องเดินไปใช่ไหม
กูอยากกลับบ้านแล้ว
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยปอนวิ่ง
กูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วกูวิ่งอยู่กูวิ่งอยู่
วิ่งเลย เออ
มึงเห็นแสงแดงๆเหมือนกูไหมมึงเห็นแสงแดงๆเหมือนกูไหม
กดชิปไง กดชิปปอนกดชิปกดชิปกดชิป
พวกมึงอยู่ไหนกัน
กูวิ่งเข้าไปใส่แดงๆอ่ะ
ก็อยู่ด้วย เออก็ใช่ก็ใช่ไงปอนก็ตามอยู่เนี่ย
มึงเห็นแสงแดงๆไหม
ตามอยู่ตามอยู่
เฮ้ยมันแดงมันแดงแปลกๆแล้วว่ะ
ไม่
มันกระสือหรือเปล่าเนี่ย
แล้วทำไมกูไม่เห็นตัวอะไรตัวอะไรตรงไหนตัวอะไรตรงนั้นอ่ะ
กระสืออะไร roblox ผู้สร้าง roblox เขาไม่รู้เขาไม่ใช่คนไทย
อุ้ย
เฮ้ยบอลมันร้องไห้ผีร้องไห้
เสียง ผีร้องไห้
แล้วทำไมกูอยู่ข้างหน้าปอนไปดิ
ผีร้องไห้
มันตาแดงเลยอ่ะ
ไอ้ปอน
มันร้องไห้หนักมากเลย
มันร้องไห้มันก็ปลอบใจเขาหน่อยดิ
ไอ้ปอนกูเข้าตรงกลางกูเข้าทางขวาปอนกูเข้าทาง
กูหันเมาส์ไม่ได้
อ่านมองไม่ได้อะไรไม่เกี่ยว
ขวา
เฮ้ย เฮ้ย
มือแข็งเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยมันไม่ทำอะไรหรอกปอนมันไม่ทำอะไรหรอก
stealth
เตียวหักคอ
stealth mode stealth mode
หักคอมัน
อือฟาคาย
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย เห็นไหมปอนมันไม่ทำอะไรเราเห็นเปล่า
โอเค
มันหายไปแล้ว
เฮ้ยทางออกทุกคนวิ่งไปทางออกแล้ว
ถ้าบอกสีแดงสีเลือด
อุ้ยถึงแล้วอ่ะแล้วไงต่อ อุ้ย
อู้
โอ้เชิด
โอ้
อุ้ยที่มัน
โอ้เชิด
ที่นี่มัน
เมืองของ เมืองของนักล่าศูนย์
โอ้โห
ปันจิโร่
ใช่เลย
<laughs>
โอ้ยอย่าบอกนะว่านี่มีอสูรอยู่อ่ะไม่ใช่ผีแต่คืออสูรไงล่ะ
มีศูนย์เหรอเออเรามาฝึกฝนวิชา
ผมไม่มีดาบเลย
คนไม่มีคนอยู่เลยหมายความว่ายังไงกัน
เฮ้ยนี่เฮ้ยร้านบะหมี่เข้าไปก่อน
โอ้ยมีแวะกินสักหน่อยไหมโอ้ไม่มีใครอยู่ไม่มีใครขายเลย
เข้าไม่ได้
เหี้ยอะไรก๋วยเตี๋ยวพันคอมึงตาย
เข้าไม่
เออ
มึงรู้ไหมคนที่ทำก๋วยเตี๋ยวให้มึงก็คนที่ยืดยาวเมื่อกี้อ่ะ
<laughs> ยืดเดี๋ยวปอน
เขาไม่ได้แค่ยืดแขนนะเขายืดทั้งตัวให้มึงดูเลย
ยืด
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยตรงนี้เปิดได้เปล่า
ไหน
อะไรอ่ะ
เปิดไม่ได้
เอ้ยทำไมเป็นลูกผู้หญิงลูกผู้หญิงคนนี้น่ากลัวมากเลยอ่ะดูดิ
ไม่ได้เหรอ เฮ้ยใครวะปะแป้งสนาเชียว
แค่กูขนลุกแล้วอ่ะ
แล้วแม่งเอ้ย
ขนลุก
ไอ้เหี้ยกูตกใจจริงนะเนี่ย
ปวดใช่ไหมปวดใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยใจกูหายเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
เว้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเกมไอ้เหี้ยกาย
เชี่ยกูสะดุ้งแฟมกูสะดุ้ง
ขนาด ขนาดกูเป็นคนดูข่าวหมอปลาเยอะนะกูยังไม่กด
กูสะดุ้ง
ไอ้เหี้ยกายสะดุ้งจริงกูไม่เคยสะดุ้งในรอบพันปีมาก่อน
กูคิดว่ามันน่าจะยืนอยู่แต่มันไม่ใช่วะ
เฮ้ย เออ ไอ้เหี้ยโอ้
อะไรอะเมื่อ
สัตว์
กี้
ขนลุกคือจีมอสอ่ะมันจะเห็นเฉพาะคนแรกไอ้ปอนแต่อันเนี้ยมันเห็นทุกคนเลย
เฟรม
ในระยะส่งสายตา
สติรวมสติก่อนก่อนเข้าไป
เหี้ย ปอน
รู้สึกกลัวแล้ว
ปอนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปอน ทางขวาไปได้นะ แผนที่ข้างบน
แผนที่เลยวะ
เนี่ยข้างบนเนี่ยประตูอะ
เฮ้ย เฮ้ยเราต้องดูก่อนดูก่อนดูก่อน จำ
มันมี exit
จำไว้นะ
delete ไว้
นะ อะ
มันมีกุญแจมีกุญแจ
ดีแม่มึงอะมึงจะดี
ไอปอนภารกิจมึงคือวิ่งไปเอากุญแจเดี๋ยวพวกกูรอตรงทางออก
ไอ้กูเหี้ยละเดี๋ยวเดี๋ยวไปด้วยกัน
เฮ้ย มีดาบด้วยเห็นเปล่าใช่ดาบเปล่าวะหน้า
เออ
ไหน
ทางเข้าอะ เฮ้ยใช่เหรอ
ถูกแล้ว
เออนี่ปอนทางนี้เฮ้ยกูปลอดภัยแล้วกูปลอดภัยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
กูรอดแล้วกูรอดแล้ว
ไปแล้ว
รอดรอด
กูรอดแล้ว
กลับมาที่เดิมเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปิดดิ
<chuckles>
โอเค
ปอนเราไป exit
คราวนี้เราต้องไปทางขวา
นี่ปอนมึงคิดว่ามันง่ายเกินไป
ล้อขวาเนาะ
เออแล้วก็ขวาแล้วก็ตรงแล้วก็ซ้ายแล้วก็ขึ้นแล้วก็โอเคไปจับไม่ได้เลย
โอเค ไป <chuckles> จำไม่ได้แล้วไปหาแม่
<laughs> พวกมึงจำได้ไง
ขวาเสร็จ
ถูกแล้วเนาะเฮ้ยนี่มันอะไรกันนะ
เฮ้ยโอ้กิโมโน
อย่าไปสนใจอย่างอื่นปอนอย่าไปสนใจอย่างอื่น
เฮ้ยปอนไปอะไรเป็นกับดักปอน แล้วก็ทางขวาขวาสุดเลยเดินไปตรงๆโอ้ไอ้เหี้ยทางยาว
อุ้ย
กูมีกุญแจนะกูมีกุญแจนะ
อุ้ย
ปาดคอนะ
กูก็มีกุญแจ
ก็
เฮ้ย
เฮ้ย
ก็
เฮ้ยว้ายว้าย เฮ้ยกูรู้แล้วทำไมมาถึง ให้มีให้วิ่งก็อย่างนี้นี่เอง
กูถึงจะออก
ทำไมกูโดนคนเดียว
มาเป็นตัวเลยไอ้เหี้ย
ไอ้โง่นี่มึงไม่เห็นแล้วก็หน้ามึงเลย
เฮ้ยกู
ไอ้มันอยู่เนี่ยปอน
หาพวกมึงไม่เจอเหี้ย พวกมึงดำดิ
<chuckles>
เฮ้ยเฟรมเดี๋ยวก่อนออกมาก่อนเฟรมออกมาก่อน
อะไร
กูรู้ละทำไมมันถึงมีทางสองทาง
เมื่อกี้ เออทางนั้นไปไม่ได้ไง
เพราะว่ามันให้เราจุกกับผีได้ไง
โอ้จริงด้วยเฮ้ย
มันเลยเป็นทางยาวให้เราเห็นไหม
ถ้าเรา เออเดี๋ยวคราวหน้าเรา อ้อมกับไอ้ตรงนั้นดูที่เราเจอตรงไหนวะ
เอาไอ้ปอนไปล่อ
ไปกูขอตามพวกมึงกูขอตามพวกมึง
ไม่ปอนไปกูอยู่ตรงกลางไอ้เฟรมดำเลยเฟรมดำเลย
กูสองรอบแล้ว กูไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยปอน อะไร
กูไม่ไหวแล้ว
เป็น มา
ทางไหนนะบอกกูมา
ไอ้มาว่ากู เฮ้ยนี่ปอนหน้ากู
ตัวเมื่อกี้มันเฮี้ยมากเลยกูบอกเลย
อย่าให้กูอยู่ไหนดิ
เคลียร์จริงๆ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
กลับ
เดี๋ยวๆๆๆอย่าเพิ่ง
เฮ้ยกูไม่กลับ
เฮ้ย เราได้ยินเสียงเดินไงเหมือน Resident Evil อะ
หลงกูหลง
ที่โดนแหกไล่อะ
เชี่ย
กูหลง
ปอนดูก่อนรอกูก่อน
กูหลง
เฮ้ยอยู่ไหนโอ้ปอน
เฮ้ยเฟรมกายทางตันกายมันคือทางตัน
มานี่ปอน เฮ้ยก่อนเราจะเจอมันจะได้ยินเสียงตีนเว้ยเดี๋ยวเราจู๊กกับมันได้ไง
เฟรมจำทางไม่ได้แล้วกูลืมไปหมดแล้ว
เฮ้ยกูจำได้ทางนี้ไปทางนี้แล้วก็เลี้ยวขวาเว้ย เฮ้ยไม่ใช่เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายปอนเลี้ยวซ้าย
แล้วก็ไปซ้าย
ซ้ายเฮ้ยก็
อ๋อเพราะมัน
เฮ้ยมีเสียงคนมีคนเดินมีเสียงคนเดินเสียงคนเดิน
อาจจะเจอ เฮ้ยปอน
ว้ายว้ายตายแล้วว้าย
เดินมา
ไม่รู้ไม่รู้
ไอ้กูไม่ไหวแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้
มันเหมือนมันรู้ว่าเราอยู่อ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้เฮ้ยฟังกูปอนเมื่อกี้มันเรา ตรงไปนะเลี้ยวขวาเสร็จไปทางซ้ายถูกเปล่า
เออ
แล้วเราก็ได้ยินเสียงมาอยู่ข้างกำแพงเลยเว้ย
โอเค งั้นเอางี้ไหม
มีอีกทางมีอีกทางมีอีกทาง
ถ้าเกิดมันดักอีกทางหนึ่งเราก็จะวิ่งตรงไปอีกทางหนึ่งเลยยาวๆเลย
ใช่ปอนทางนี้ไง
แล้วเราก็จะเลี้ยวซ้าย
เราจะ นี่ปอนตามมา
กูขอบอกกูจะไม่ยอมโดนจัมป์สแกร์อีกแล้ว กูไม่เอาอีกแล้วกูไม่เอาอีกแล้ว
ไม่ปอน
ไม่
เราจะไปทางอีกทางเว้ยทางนี้เรายังไม่เคยมานี่
เริ่มรู้จักคำว่าทางตันแล้วอ่ะไอ้บอลมึงอยู่หลังได้
ผู้นำ ผู้นำ
ไปได้เปล่าวะ
ผู้นำ
ไปได้เปล่าวะ
กูอยู่ตรงกลางเอง
ไม่บอลกูก็อยู่ตรงกลาง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเทียบตีน
เดี๋ยวจะเพิ่งเงียบเงียบเงียบ เฮ้ยโล่ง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 
ตรงนี้ถูกไหม เฮ้ยถ้ามันมาทางนี้เราก็จะไปอีกทางหนึ่ง
เออ
เฮ้ยตรงนี้ทางออกทางเข้าตรงนี้เฟรมใช่ไหม
เออใช่ปอน โอ้นั่นไงทางออก
โอ้ย ทางออก
นี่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  ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยอย่าปิดอย่าเปิดอย่างนี้อย่าเปิด เปิดดีๆดิ
โอ้เหรอ
ไปดีไปดีไปดี
เปิดดีๆดิ
ปิดตู้ปิดตู้ปิดตู้
เฮ้ยมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยว้าว เฮ้ย
เฮ้ยมันดักเราอยู่หน้ากากผีปอน
ปิดยังไงอะปิดยังไงปิดไม่ได้กูไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย
เออบีบแล้วบีบแล้วโอ้
เฮ้ยเฮ้ย
รอแล้ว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  โอ้
เฮ้ยทางตัน
อุ้ย
เฮ้ยทางตันอ้าว
เอ้า
อ๋อว้าวว้าว
โอ้อ๋อจบ chapter 1แล้ว